และเนื่องจากเขาเด่นในเรื่องการช่วยให้เส้นเลือดฝอยแข็งแรงขึ้น ไม่เปราะแตกง่าย ดังนั้นหน้าเราก็จะอมชมพูค่ะ ถ้าเรากินตัวนี้บ่อยๆ สวัสดีค่ะ หมอชะเอมนะคะ Pachara Clinic ลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิตามินค่ะ คือ Pynochenol หรือตัวนี้ค่ะ Pynochenol เป็นสารที่สกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสนะคะ มีการทำวิจัยเยอะมาก ฤทธิ์ของเขานะคะ เขาจะเป็น antioxidant นะคะ เพิ่มการสร้างของคอลลาเจนนะคะ ลดการเสื่อมของจอประสาทตานะคะ แล้วก็ในด้านผิวหนังความสวยงามนะคะ เราก็จะสามารถเอามาลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ค่ะ และเนื่องจากเขาเด่นในเรื่องการช่วยให้เส้นเลือดฝอยแข็งแรงขึ้น ไม่เปราะแตกง่าย ดังนั้นหน้าเราก็จะอมชมพูค่ะ ถ้าเรากินตัวนี้บ่อยๆ ถ้าจะกินนะคะ แนะนำกินวันละสองเม็ดนะคะ หลังอาหาร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Pachara Clinic นะคะ แชร์ให้ทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ